โอเคนะครับผมก็ กราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมผม Giu Delf Studio นะครับผมแล้ววันนี้นะฮะสิ่งที่เราจะมาสอนเล่นอีกนะครับเป็นมินิเกมใหม่ใหม่อีกหนึ่งมินิเกมนะครับผมก็คือมินิเกม อ่า Happy Park นะครับแต่ผมเรียกว่า เอ เอฟ เค Arena นะครับผมโอเคทุกคนอยากจะรู้ว่าอ่า การที่เราจะหาเวลไวๆโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยหรือแบบการหาเวลฟรีอะครับอะไรอย่างนี้นะฮะทำยังไงครับมินิเกมนี้นะครับจะทำให้ทุกคนนะครับได้รับเวลฟรีนะครับผมโดยการแค่ง่ายๆครับ เอ เอฟ เค ครับผม ประมาณนี้ฮะ เอ เอฟ เค เราก็จะได้เวลแล้วเป็นไงครับ โอเคสำหรับคนที่ไม่มียศนะครับผมการที่จะได้เวลนะครับผมก็อาจจะได้ใช้เวลานานหน่อยครับแต่ว่าไม่ได้นานถึงขนาดที่ว่าเรารอไม่ได้นะครับคือเป็นสาย มินิเกมนี้เป็นเพื่อสาย เอ เอฟ เค โดยเฉพาะเลยครับใครชอบ เอ เอฟ เค ก็มานี่นะครับ ประมาณนี้นะโอเค โอ้เจอคนโป้เว้ยช่างแม่งเถอะ อ่าอย่างแรกนะครับผมอ่าคนไม่มียศนะครับคนผู้เล่นทั่วไปนะครับจะเพื่อที่จะได้ อ่า เอ็กซ์ พี นะครับต้องเป็นจะจะใช้เวลานะครับสองเจ็ดสิบสองวินะครับจะได้ทีละสอง เอ็กซ์ พี นะครับทุกยศนะครับทีละสอง เอ็กซ์ พี เจ็ดสิบสองวินะครับเพื่อที่จะได้อ่า เอ็กซ์ พี สอง เอ็กซ์ พี นะครับผมแล้วก็ Guardian หกสิบหกวิ Ultra หกสิบวิ Premium ห้าสิบสี่วิ Hero สี่สิบแปดวิ Legend สี่สิบสองวินะครับ Supreme สามสิบหก Dark ก็สามสิบนะครับ แล้วก็ Rainbow ก็ ยี่สิบห้านะครับได้ทีละสองนะครับเท่าเทียมกันทุกคนนะครับผมยกเว้นเวลานะฮะ โอเค แล้วทีนี้ ทำยังไงเพื่อจะได้รับ เอ็กซ์ พี ไวๆใช่ไหมครับไวขึ้นนะครับมันมีวิธีหนึ่งครับไปแค่ที่เว็บ เอ็ม ซี นี่ครับผม เดี๋ยวเขียนตามผมนะ เว็บ mc seksin dot com นะครับผม แล้วก็ล็อกอินทั้งหมดนะฮะเติมทุกอย่างนะครับเติมห้าสิบก็พอนะครับเพื่อนี้แล้วเราก็ไปที่ Happy Park นะครับ แล้วก็กดสั่งซื้อนะครับเบ็ดตกปลานะครับผมมาหนึ่งอันนะฮะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ จะได้นะครับผม โอเคเรากลับมาอยู่ที่เกมกันดีกว่าฮะอ่า ตรงเกมนะครับก็ผมบอกทุกวิธีนะครับเพื่อที่จะได้เวลฟรีนะครับผมเรามาดูนะครับว่าอ่า คนที่นั่ง เอ เอฟ เค นานๆที่ผมเห็นนะคือพวกนี้ พี่สินยังนั่ง เอ เอฟ เค แล้วครับ อ่ หลายคนนะฮะแค่นั่ง เอ เอฟ เค ก็ได้แล้วครับ ประมาณนี้นะ เกมนี้ไม่มีอะไรมากครับ เป็นเหมือนสนามพักผ่อนคลายอะไรอย่างนี้ เอ เอฟ เค ไว้อะไรอย่างนี้ ยกเว้นพวกที่ตกปลานะ ตกปลาก็คือแบบตกปลาผ่อนคลายอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะฮะ มินิเกมนี้น่าเล่นมากนะครับสำหรับใครที่อยากได้ยศนะครับ เอ้ยอยากได้เวลนะครับ โอเค และเลเวลในอนาคตของเซิร์ฟนี้นะครับ จะไปทำอะไรได้ใช่ไหมครับผม โอเคครับ อนาคตนะครับอ่าตัวเวลเนี่ยจะสามารถเอาไปแลกฉายาได้ครับ แต่ฉายาอะไรผมไม่รู้นะครับผมผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน เพราะว่าผมก็เป็นแค่ผู้เล่นธรรมดานะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบ tutorial tutorial นี้ครับ ก็สามารถ สามารถกดไลค์กดติดตามนะครับไปสู่ สามร้อย sub นะครับผม แล้วก็เจอกันในคลิปสอนอธิบายวิธีการเล่นมินิเกมหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย